เนาะสวัสดีครับผมมื้อนี้อ้ายเก่งพาเที่ยวพาพี่พาน้องมาเที่ยว กราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนมครับเป็นครั้งครั้งที่สองของผมนะครับเด้อเนี่ยครั้งที่สองตอนนี้เขากำลังสิเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวไปไหว้พระธาตุนำกันครับคุณเนาะองค์พระธาตุอ๋อถูก
นาง
องค์พระธาตุนำกัน
ทองใส สิงห์ทอง ความครอบครัวเอนครพนม ร้อยบาท นางสาว
เอ้ยไปพี่น้อง ไปไหว้องค์พระธาตุนำกันครับผม
พร้อมครอบครัวยโสธร สองร้อยบาท นาย ธีรชาติ ยโสธร
พูดแล้วไปพูดแล้วเฮาบ่เห็น
มาไหว้ก่อน
แม่เฮาบ่เห็นคำไหว้เพิ่นเฮาก็ไปไกลๆพุ่นแล้วไปอ่านก่อน
เดี๋ยวไปรอบสามรอบก่อน
เอาแม่นบ่
เออพู้นน่ะ
โอ้รอบก่อนบ่ อือถูกน้อง วนสามรอบก่อน <laughs> มาครั้งแรกคิวบ่ได้ว่าไหว้เพิ่นก่อนหรือวนก่อนน่ะนะ
อนุโมทนา
วนสามรอบ
ซึ่งวันนี้ถือว่าอากาศหนาวเย็นพอสมควร
นะ มันวนสามรอบก่อนครับผม
อากาศวันนี้ตอนนี้
เร็วหลายผ่าเด้อ พี่น้อง
แต่เมื่อคืนนี้อยู่ที่สิบองศาถึงเก้าองศา ก็รู้สึกอากาศก็เย็น แต่เราทั้งหลายก็
หลังจากเฮาเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็บูชาดอกไม้ แล้วก็มาย่างวนรอบองค์พระธาตุสามรอบครับผมแล้วก็มานั่งกราบไหว้เพิ่น ขอพรเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาได้สองรอบแล้วครับเดี๋ยวจังมากราบไหว้องค์พระธาตุนำกันครับผม
มหาสังฆสังฆโยแล้วก็หลวงพ่อพระครูบริหารบรมธาตุ หลวงพ่อพระครูโสภณวิวัฒน์หลวงปู่หลวงพ่อมีสังโฆ แล้วก็พระวชิยาวิจิตรพระอาจารย์ปริญญาโทปริญญาสังฆ ครูพระราชราธิบดีพระอาจารย์ท่องพระธาตุพนม เขาก็จะมีเหรียญนะครับก็จะเป็นตัว ให้ชาวพนมครับ ไม่ทำอะไรถึงได้ไม่ทำที่ ส่วนคุณธรรมพัฒนา ไม่เป็นไร ค่าน้ำค่าไฟหยอดตู้นะครับ หยอดตู้สีเหลือง เออ ครับค่าน้ำค่าไฟตรงนั้นครับหยอดตู้เหลือง ตรงนี้เป็นทำบุญบูชาวัตถุมงคลเพื่อ สมทบทุนโครงการ ทำบุญบำรุงหลังคาลานสนามจุดรับบริจาควัดจะมีสองจุดใหญ่ๆ
อ้อมอ้อมไปทางบาทไงล่ะเข้าทาง
ที่หนึ่งก็หน้าศาลาตีนกกาญจนาภิเษกส่วนที่ใต้ ตรงใต้ต้นพิกุลใหญ่ตรงนั้นไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ้อมไปทาง
เป็นการทำบุญรับบริจาคทั่วไป ค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่ที่กินสถานที่ที่พักไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้
อืม อืมอืม
จะมีสมุดบัญชีทำบุญ
พี่น้อง
เขาก็จะประกาศรายชื่อนะฮะแต่ว่าตรงนี้
ไหว้ขอพรประทานน้ำกันครับ
โครงการบูชาสาธุนะ เพื่อแสดงธรรมสังคายนาอธิษฐาน นำดอกไม้ธูปเทียนเวียนไปทักษิณอาสาธุการแด่บรมสาองค์พระธาตุพนมจอมมุนินโท เสร็จแล้วไปกล่าวคำกราบไหว้สักการะองค์พระบรมธาตุ นะครับส่วนดอกไม้พานพุ่มพวงมาลัย นะครับภาชนะรองรับก็คือปัจจัยเหลืองสีเหลืองเนาะ นะครับปัจจัยเหลืองสีเหลืองส่วนท่านใดเสร็จแล้วอยากจะรดน้ำมนต์ผูกแขน นะครับ ตรงเต็นท์ประชาสัมพันธ์ใหญ่แล้วก็ด้านหน้า ประตูทางเข้า นะครับหน้าองค์พระธาตุพนมเนี่ย สอบถามได้มีหลายเนื้อหลายราคาแล้วก็เหรียญดีพิธีดัง นะครับมวลสารเข้มขลังประกอบพิธีพุทธาภิเษกและ มหาพุทธาภิเษกใหญ่ในสี่วาระด้วยกัน